เฮ้ย รถตู้จะหมดแล้วเหรอ เหลือคันเดียวเหรอเนี่ย Vellfire หุยโล่งเลยอะ ช่วงนี้ปลายปีคนก็มาออกเพื่อไว้สำหรับไปเที่ยวใช่ไหมเอ้ยมีคัน2คัน2คันสุดท้ายแล้วนะครับ Vellfire ที่ผมการอัปเกรดนะ Vellfire 1คันนะครับ Alphard 1คันนะครับ เอาไงดีจะหมดปีแล้วอะผมว่าจัดโปรโมชั่นเด็ดๆดีกว่า ลดราคาเลยนะ คันนี้ ปี 18 อ่ะจำได้ปี 18 นะครับ เป็นตัว 2.5 ZG Hybrid นะครับ จากขายอยู่ 2,390,000 บาทนะลดเท่าไหร่ดี ส่งท้ายปลายปี ลดไป 300,000 แล้วกันนะ 300,000 บาทนะครับ จาก 239 เหลือเพียง 2,090,000 บาทพอ อ่ะมาลดไป 300,000 จัดไปนะครับ คันนี้เนี่ยเป็นตัวท็อปนะ แล้วก็ตัวเขาเรียกว่าเป็นรุ่น Minor Change แล้วด้วยนะครับ เบาะเห็นไหมนี่นะครับ เป็นเบาะ captain seat นะครับ หัวหมอนมิกกี้เมาส์นะ แล้วก็นะครับปรับไฟฟ้าหมดเลยนะครับ ปุ่มนี้คือปุ่มนวดนะ นี่มีปุ่มนวดนะครับ แถมได้คอนโซลนะครับจากเจ้าของเก่ามาด้วยนะครับ อันนี้บอกเลยว่าเป็นอะไรที่พรีเมียมมากนะครับ ถ้าเผื่อว่าใครมีคนขับรถนะ ดีมากเลยนะ แต่ถ้าไม่ชอบถอดออกได้นะครับ จริงๆแอบบอกว่าผมใช้เองเนี่ยก็เป็นสไตล์นี้นะครับ ชอบมาก บางครั้งพาภรรยาไปด้วย พาลูกไปด้วยเนี่ยอยากจะเป็นส่วนตัว ก็เปิดกระจกขึ้นมานะครับทำให้เรามีความเป็นส่วนตัวมากขึ้นนะครับหรือเผื่อว่าเราไม่ได้มีความลับอะไรนะครับ ก็เปิดลงมาได้นะครับ และได้คอนโซลที่มีการวางของได้เยอะมากนะครับ แก้วน้ำนะครับ เก๊ะเกินะครับต่างๆ ทำให้เราวางของแบบเป็นระเบียบได้มากขึ้นนะครับ ข้างในนะครับนี่คู่หน้าสีครีมปรับไฟฟ้าแบบนี้นะครับ เลขไมล์130,000 160,000นะครับ คันนี้รถศูนย์แท้ด้วยนะครับ รถศูนย์โตต้าแท้เลย ก็ได้ warranty แบตเตอรี่นะครับ 10 ปี ไม่จำกัดระยะทางนะครับ จากทางศูนย์โตต้าเนาะ ก็ดีมากๆนะครับ มาคันที่ 2 ดีกว่านะครับ คันนี้ Vellfire จากเดิม30 อัปเกรด 40 นะครับ เป็นปีคันนี้ปี 15 นะครับ เดิมๆขายอยู่1,999,000นะครับขออนุญาตพาชมของก่อน ล้อแม็กเปลี่ยนแล้วนะครับ ด้านหน้าอัปเกรดให้เรียบร้อยแล้วนะ ทั้งหน้าและหลังนะครับ ล้อแม็กใหม่ยางใหม่ช่วงล่าง setting ให้เรียบร้อยนะครับ สปริงโหลดใส่มาแล้วนะครับ ภายในคันนี้เป็นสีดำนี่ Vellfire ภายในสีดำนะครับเบาะเดิมๆเนี่ยจะเป็นตัว Alcantara นะครับ เป็นเบาะคล้ายๆกำมะหยี่ แต่ว่าผมว่าหนังจะตอบโจทย์ดีกว่า ก็เลยทำใหม่ให้หมดเลยทั้งคันเลยนะครับจะได้ใช้งานแบบง่ายๆเนาะ ขนม6นะครับน้ำ6เอาผ้าชุบน้ำเช็ดพอจบเลยนะครับ เพราะว่าเรามีลูกเล็กเราเข้าใจดีนะครับอ่ะถัดมาดีกว่านะครับ ข้างในนี่คนขับปรับไฟฟ้าคนนั่งปรับไฟฟ้านะคันนี้เลขไมล์160,000นะครับก็ไมล์แท้เหมือนเดิมนะครับ ไม่เคยกลับไม่เคยกอนะ จอกลางทำมาแล้วนะครับ ทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ ก็เป็นหนึ่งคันที่พรีเมียม เท่าไหร่ดีคันนี้ คันนี้ขายอยู่1,099,000นะครับ ก็ส่งท้ายปลายปีนะครับ ใครอยากได้รถไปใช้นะครับ ก่อนปีใหม่ก่อนไปเที่ยวปีใหม่นะ คันนี้ลดไปสัก 200,000 แล้วกันนะ 200,000 บาทแล้วกันเหลืออยู่ที่ 1,790,000 บาทแล้วกันนะถ้าเผื่อว่าใครมองหานะครับ รถตู้แต่งเท่นะครับ มีสไตล์มีทรงนะครับ ดูดีดูแพง แต่ว่าจ่ายแค่นี้ล้านกว่าบาทนะ คันนี้ตอบโจทย์แน่นอน1.79 ล้านเองนะ ขับไปไหนคนคิดว่าขับราคา4 ล้านไงนะครับ ถ้าเผื่อขับไปสักปี 2 ปีเบื่อแล้วนะครับ ค่อยอัปเกรดก็ได้นะครับอ่ะใครกำลังมองหารถตู้ VP ไว้เที่ยวปีใหม่นะครับ วันนี้ผมเหลือแค่ 2 คันสุดท้ายแถมราคาดีมากๆด้วยนะครับหมดแล้วหมดเลยนะ ไม่มีแล้วนะครับปีนี้